ฮัลโหล Good morning ค่ะทุกคน วันนี้มาพบมาเจอมาปะกันอีกแล้ว มาปะหน้ากันอีกแล้วใน vlog รายการ หลังเลนส์แห่งความหวัง เปิดได้นะ ไม่ซีเรียส วันนี้เราจะไปออกกองอีกแล้ว ภารกิจวันนี้เราจะไป ตามหา อ่าแม่ให้กับพี่บิ๊กหลังจากเมื่อวานนี้เราไปสัมภาษณ์มา เรามาดูกันดีกว่าว่า สมาชิก member อีเต้ยอีจันวันนี้ไปออกกองมีใครกันบ้าง เราไปดูกันเลย ชาดา วันนี้หน้าตาเขาดูง่วงๆนะคะเขาดูไม่พร้อม ยังไงไม่รู้นะคะ
อันนี้ออกกองคนเดียวครั้งแรกครับก็นิดนึงครับ
มาออกกองคนเดียวครั้งแรก น้องอะไรนะน้อง
ใช่ครับ น้องไอครับเด็กฝึกงานครับ
น้องไอซ์น้องไอซ์ฝึกงานเขาจะฝึกจบแล้วเขาก็เลย
หนึ่งมีนาเนี่ย
ฉายเดี่ยวนะครับ อะไรนะ
ฝึกจบหนึ่งมีนาเนี่ยครับ
ว้าย ว้าย คนนี้ก็เบรกแรงเกินค่ะ คนนี้ค่ะ แรงเกิน เบรกแรงเกินค่ะเพราะว่าดาราสาวหัวแทบ ชนกระจกเลยนะคะ น้องไอซ์นะคะวันนี้ทีมงานของเรา
ฉายเดี่ยวครับวันนี้
ฉายเดี่ยวไปเลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเป็นครั้งแรกที่น้องไอซ์เป็นครั้งแรกที่ฉายเดี่ยวปะ
ก็
กับอีเต้ยครั้งแรกที่ฉาย
ใช่ครับครั้งแรกที่ฉายเดี่ยวกับ
แต่ว่าเขาข้ามวอร์ดกับการฉายเดี่ยวที่อีจันมากๆเลยใช่ไหม
เจจันครับ ถ้า ใช่ครับ
ไอ้ยะ
ถ้าวันนี้ ทำได้ก็คือปลดล็อกหมดเลยครับ
นี
อะไรนะ
่
ถ้าวันนี้ทำได้ก็คือปลดล็อกหมดเลยครับ
จริงปะ
ใช่ครับ
นี่
รอดูเลย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะปลดล็อกเลยแล้วปลดล็อกเรื่องอะไรอ่ะตะกี้บอกว่าไม่กังวลไม่ใช่หรอ
อ่า ก็คือแบบว่า ปลดล็อกที่ไปฉายเดี่ยวมาทั้งหมดไปที่อื่นมาก็
อ่า
ทำได้หมดแล้วครับเหลือตรงนี้ครับ
อ๋อเหลืออีเต้ยอีจันนะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ๆบอกว่าไงบ้างมากองอีเต้ยอีจันยากง่ายนิดเดียวใช่ไหม
เหลือที่นี่
<laughs>
ก็ประมาณหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่ง
ก็ต้องดูสถานการณ์ดูหน้างานอะไรพวกเนี้ยครับ
เฮ้ยเขาเคยมาหลายรอบแล้วแต่ว่าแค่ไม่ได้ฉายเดียวนะเห็นรูปงานหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ทำได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ เป็นกำลังที่เป็นกำลังใจให้นะไอ้นะ
ใช่ ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรยังไงก็มีพี่เต้ยกับพี่เมย์อยู่ตรงนี้แหละ มากันและ member คนต่อไปคนนั้นก็คือ ดาดาฉันเองเอาไม่ใช่ ดาดา ซึ่ง
ยังต้องแนะนำอีกเหรอ เรา
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาออกกองครั้งที่สามร้อยแปดพันล้านครั้ง
คนดีคนเดิม รู้สึกแก่หงำเหงือกเลยนะ
นี่ อันนี้ฉันไม่ได้พูดนะ
สามพันกว่าล้าน
ฉันไม่ได้บูลลี่อะไรเขาเลยนะ
เราไม่ต้องยกเข้าเรื่องนั้นก็ได้มาเรามาคุยเรื่องที่สถานที่ที่เราจะไปกันดีกว่า
วันนี้จะไปที่ไหนคะ
วันนี้เราจะไปที่ตำบลขวัญเมืองอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยา
อำเภอขวัญเมืองเหรอ
ตำบลขวัญเมือง แต่ยัง search ใน ใน Google ไม่เจอไม่ใช่บ้านหมอสระบุรี
ไม่ใช่บ้านหมอเหรอ อำเภอบ้านหมอ
<laughs> บ้านของบิ๊กเขาสมัยเด็กๆที่เขาส่งไอ้ที่เขาส่งมอบกัน
อ๋อ ลืม ว่าแย่จัง
แต่เรายัง search ไม่เจอนะขวัญสำนักงานเทศบาลขวัญเมืองอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันไม่ขึ้นมันไปขึ้นสำนักงานเทศบาลบางปะหันแต่มันก็คืออยู่ในอำเภอบางปะหันแหละแต่เดี๋ยวตอนนี้ลองค้น
อ๋อ โอ้ยพูดเรื่องข้อมูลอะ
จุดอื่น
พูดเรื่องข้อมูลอะไรก็ไม่รู้อะ
เอา ชอบอีก
เป็นบล็อกสดใสเฮฮา ข้อมูลเอาไปให้ลูกเพจดูในรายการเต็มเลยปะแต่ว่าวันนี้
เออ อ่ะ
เราภารกิจแรกก็คือวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ทีมงานเราก็เลยมีนิดน้อยกับใจรอย
มันเคยมีมันเคยมีเยอะกว่านี้
เท่า มด มันเคยมีเยอะกว่านี้จากสามคนหนึ่งคน
หนึ่งคนเออ เยอะกว่านี้หนึ่ง
เป็นสี่คนก็จะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง มันก็เลยทำให้วันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือ
อ่ารู้แล้วกินอะไรดี
ร้านข้าวแกงปิดนะจ๊ะ แล้วก็ เค เอฟ ซี เหรอ โอ้ จริงปะเนี่ย
ไม่ไม่งั้นมันจะหลุดไปเส้นนู้นแล้วนะมันจะหลุดขึ้นไปโน่นอ่ะก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะหิวกันหรือเปล่าอ๋ออดกินหลักเคฟเอา เค เอฟ ซี เปิดหรือยังวะ
ร้านข้าวแกงปิด เธอไปกินเป็นข้าวได้ไหม ไม่อยากกิน เค เอฟ ซี เลยอะตอนเนี้ย ไอหิวมากปะ
ยังไม่เท่าไหร่
แต่พี่ไอหิวแต่ว่าไม่อยากกิน เค เอฟ ซี มันปิด
ก็ต้อง
เปิดสิบโมง
ก็ต้องตามนั้นลูกเพจ
นะมันเขียนป้ายติดนะเห็นไหม ปิดค่ะอีดอกมึงจะมากินอะไรนะ
อะไร อะไร
ใช่ปะ
พูดอยู่คนเดียว
ใครใครพูดคนเดียวไม่มี ฉันเปิดบทสนทนาตลอดอ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้ภารกิจแรกของเรานั่นก็คือไปหาข้าวกินก่อนนะคะทุกเพจ ข้าวเช้าตอนนี้ ตอนนี้เวลา สิบโมงนิดๆนะคะ สิบโมงประมาณจะสิบห้านาทีละ ภารกิจแห่งความหวังณตอนนี้ ทีมงานอีเต้ยอีจันกำลังไปหาข้าวกิน เพราะว่า we are very hungry uh, not we are so am just I just me เออ แค่ฉันที่หิว เธอหิวหรือเปล่า
หิวอยู่
อ่า โอเค หิวอยู่เท่ากับหิว โอเคค่ะ และเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกับข้าว เราไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก นั่นไงสืบสานตำนานความอร่อย
ครัวยุ้งข้าว
นะคะ ไปค่ะ ไประวังรถถอยนะคะ
เกือบเหลือแต่ชื่อ
อันนี้เหลือแต่หีค่ะ
ชอบติดเลทอ่ะ
เราใน YouTube เราพูดได้หรือเปล่า <laughs> ใน YouTube ก็ไม่ได้ ครัวยุ้งข้าว หุย เหมือนอัน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดหรือเปล่า โอท็อป
ต้องแลกคูปอง
ฮะ
ต้องแลกคูปอง
คูปอง เอาไปแลกคูปอง ไอเอากระเป๋าตังค์ให้ ตังค์อยู่ในนี้เอาไปแลก แลกคูปองนะจ๊ะ
เหมือนอะไรที่ฉันบอกฉันชอบจะได้ไหมนี่สรุปน่าจะเอาไปติดแพ็กเกจจิ้งแล้ว ติดแบรนด์
อ๋อ แลกคูปองจ้ะ จะไปกินข้าวจ้ะ
สามร้อยสามร้อยพี่
กินอะไรจ๊ะ
น่าจะกินข้าวแกงครับ
ข้าวแกง
สามร้อย
เจ๊นะคะ เว้ย ไม่มีตังค์ อายชาวบ้านมาก ขอบคุณค่ะ
ไปดูของกินก่อนนะดูฝั่งนู้นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มเลือด
มีข้าวราดแกงนะจ๊ะ
ละลาย
นี่มืดมาก ไม่เห็นความสวยเลย
ของกินแล้ว
ของกินเยอะแยะมากมาย มื้อเช้า อุ๊ย มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปี น่ากินนะ ปลาทูตัวใหญ่มากเลย มื้อเช้าเนาะ เราต้องมีไฟเบอร์สักหน่อย กินน้ำพริกกะปิปลาทูดีกว่า
โอ้
เอา เอาน้ำพริกกะปิปลาทูเซตผักจ้ะ
เออเออ
เออ เอาแบบนี้ก็ได้ จ้ะ เก้าสิบ จ่ายด้วยค่ะ เจ๊
ผู้ชาย
อ่า
อะไรนะผู้ชายใส่
เฮีย เฮียขา
เอาผมเอาเป็นราดครับ เอาเนี่ยซี่โครงหมูกับ
ขอบคุณนะคะเฮีย
ปลาดุกคือปลาทูเอาข้าวไหม
เอาข้าวจ้ะ
ข้าวจานหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งพอดี
เป็นร้อยหนึ่งพอดี โอเค
เอาหอมเอาซี่โครงหมูกับปลาดุก
เธอนั่งตรงนี้เลยนะ
เออ
เอากับข้าวกันจ้า อู้ สวยมากเลยค่ะ
ไอเอาอะไรไออะไร
อ่า นั่งทานเลยนะคะ และก็ข้าวเปล่าของเราจ้า สอน สอนอยู่ใส่สอนอยู่พี่ สอนนะจ๊ะ บล็อกมาก หลังเลนแห่งความหวังนี่แหละจ้ะชีวิต นี้แหละค่ะชีวิต โอ้ย นี่นะคะ เมนูของเราเนี่ยค่ะ อยากได้น้ำแข็งอ่ะ
เออ
มีปะ
หน่อยฉันจะไปดูต้ม
อันนี้ของ เมนูพี่เมย์ น้ำพริกกะปิจ้ะ ไปจ้ะ ทุ่มๆค่ะ แขน แขน ไปหาน้ำกินก่อนแค้น <laughs> ไอ้ ไอ้พี่แค้น แค้นแค้น
น้
เอาน้ำเปล่าเถอะจ้ะ
เออ น้ำเดี๋ยวหนูหยิบให้ อันนี้ขวดละสิบสองบาทค่ะ
เออไม่เป็นไร เอาคนนี้แหละ แค้นข้าว
ำเท่าไหร่ครับแล้วก็อันนู้น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่นะเมื่อกี้
ของ
เมื่อกี้สาม สิบ สองบาท สามเจ็ดค่ะ
โอ้ยจะตาย พอไหม เกือบเหลือแต่ชื่อ แคนข้าว ขอบคุณครับ ดูเมนูของทุกคนเลยค่ะ
ของเรา
ได้อะไรมาอีกคะ
ไม่ได้เห็นความอร่อยเหรอ
อะไรอ่ะ
ซี่โครงหมูผัดพริกแกงใต้ปลาดุก และหมูหวาน และต้มเลือดหมู และ
รอเหมือนเขารอ ไอจ้ะ
พะแนงเนื้อหมูหวานแล้วก็ต้มเลือดหมู
ไออะ ไออะ ไปจ้ะ
อืม
ทุ่มทวมจ้ะ
Enjoy เนาะ
อะไรนะ
Enjoy
เอนซอยจ้ะ วิถียูทูบเบอร์เวอร์
คุณแนะนำของเธอไปยัง
แนะนำไปแล้ว
ไข่ดาวก็
ขอกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
Two thousand years later.
เศษซากของความหิวจ้ะ เผ็ดเกินนะพี่กะปิเหลือเท่าเดิม
อะไรสะอาดสุดเรียบ
อร่อยมาก enjoy มาก enjoy มาก มันเผ็ดจนปากเบิร์นเลยนะคะ
เบิร์นอยู่แล้ว
ลุมประชาทันมันค่ะ
ขาขวบ
อยากจูบแล้วสิ
โดนคุกคามทางคำพูดค่ะ
อะไรนะ
โดนคุกคามทางคำพูดค่ะเดี๋ยวจะให้คนทั้งอำเภอบางปะหันมารุม
อืม เจนชอบพูดอะไรเรื่องแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไหน
ลุม ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ
ขนมบ้าบิน
เออเอามากินแก้เผ็ดหน่อยดิ
บ้าบิน
ห้ามนะ ห้ามนะ ห้ามล่วงนะ อ๋อ อุ๊ย
วันนี้ไปจังหวัดไหน
สวัสดีครับ
จ้า
เจอ เอฟ ซี ครับ ไป หนูไปไหนอ่ะ
หนูจะไปไหนวันนี้ไปไหน <laughs>
อ๋อ จะไปอยุธยาบางปะหันจ้า
อ๋อจ้า
ขอบคุณนะครับ
จ้า
เอฟ ซี เอฟ ซี ลืมว่าตัวเองจะไปไหน ขายขี้หน้า มาซื้อจ้ะ
บ้าบินไอ้แกะเปิดบ้าบิน
บ้าบิน นี่บ้าบิน อันนี้อีบ้า
เนี่ยพูดจาแบบเนี้ยใกล้แล้วนะใช่ไหมไอ้ไม่น่ารักไม่มีคนมารุมจูบเพราะอย่างเงี้ยแหละ
บ้าบินจ้ะ นี่คนบ้า
เฮ้ยเหนียวอ่ะเธอ
คนบ้ากินบ้าบิน คนบ้ากินบ้าบิน คนสวยกินบ้าบิน ไม่เอา เดี๋ยวกินเอง ไม่ชอบ ไม่ต้องป้อน
เปล่าถามไม่เลยกินไหม
ไปกันจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ รถตู้แห่งความหวังเราอยู่ตรงนู้นเห็นไหม แดงๆริบ
ระวังรี เดี๋ยวก็เดินแบบแรก
จริงๆในใจแอบแช่งเราหรือเปล่า
เดินจับ
มันไม่ป๊อกกระแดกไป
มีผู้ชายดมมองเธอเขาอยากรู้หรอ
จริงเหรอเขาอยากลุมหนูหรือเปล่า ขอบคุณครับ
ผู้ชายเปิดให้อีก
สวยแค่ไหนล่ะ ถามใจเธอดู จริงๆสั่งเขา ไปกันต่อ
มันไม่ขึ้นสำนักงานเทศบาลตำบลขวัญเมืองทีนี้เดี๋ยวเราต้องถามเขาว่า ไอหมู่สามของตำบลขวัญเมืองอยู่ตรงไหนอันนี้มันเป็นของ
ไอ้ถ่ายเลย ทุกบทสนทนาที่เกี่ยวกับเคส ถ่ายได้เลยหาทางไปอบตหาทางเนี่ยถ่ายได้เลย real time ไปเลย เปิดไมค์ยัง พี่เปิดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรอะ
เขาปีนเขาปีนไอ้นี่
อ๋อปีนปีนปีนโอ้ยใจหาย ตอนนี้เธอปักหมุดไปไหนเนี่ย
เขาฉันปักหมุดมันเป็นร้านมันเป็นร้านขายของแต่มันอยู่ในตำบลขวัญเมือง
แล้วมันไม่มีอบตหรือเทศบาลเหรอ
ไม่มีฉัน search แล้วมันไม่ขึ้นมันไปขึ้นเทศบาลตำบลบางปะหัน
อ๋อ ก็ไปบางปะหันก็ได้แล้วไปถามเขาแถวนั้นบางทีมันอาจจะขึ้นแบบ ดูแลตำบลเดียวกันอะ
เออแต่มันอยู่ฝั่งนู้นไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตำบลขวัญเมืองเหรอ ไปขึ้นตำบลบางปะหัน
อืม พอ search แล้วมันขึ้น มันก็อยู่ในเขตอำเภอบางปะหันนะแต่คนละตำบลเนี่ย
อ่า อาจจะดูแลกัน
ของนะพี่ของตำบลขวัญเมืองนะ
เทศเทศบาลของเมืองมีนะครับ
มันขึ้นขึ้นตรงกับบางปะหันนะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
โทรหาเขา
ขอบคุณครับ
เขาว่าไง
เขาบอกว่าขวัญเมืองไม่มีนะหมายถึงเทศบาลขวัญเมืองน่าจะขึ้นตรงกับบางปะหันเขาบอกเดี๋ยวเขาหาข้อมูลให้แป๊บนึง
แล้วแต่เราได้ที่อยู่มามันขึ้นตำบลขวัญเมือง
พี่เอา จุดจุดของพี่ที่จะไปตรงไหน
หมู่สามตำบลขวัญเมืองพี่
ตรงนี้มันหมู่ห้า
ตำบลอะไรพี่
ขวัญเมืองครับ
อ๋อหมู่ห้าขวัญเมือง
ฮะ
ตอนนี้หมู่ห้าหมู่สี่ หมู่สี่หมู่สามมันจะไล่ไป
ไล่ไปทางนู้น
ใช่ครับผมไล่ไปทาง
เออแล้วเราจะมีพิกัดอะไรตรงนั้นใหญ่ๆพี่ตรงหมู่สามแบบวัดหรือโรงเรียนอะไรที่มันอยู่เขตหมู่สามอ่ะ
หมู่สาม
จะได้ปักหมุดไป
วัดค่าย
วัดค่ายก็คืออยู่หมู่สามขวัญเมือง
ใช่ครับ
ค่าย
วัดค่าย
ค่าย
งั้นงั้นก็ปักหมุดไปวัดค่ายแถวถามแถววัดค่ายน่าจะรู้มั้งพี่
แถวนั้นมันจะไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวดูให้
โอ้
เอ้งั้นต้องหาบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้เรามาขอความช่วยเหลือจากพี่ตำรวจ
เออต้นต้นแล้ว
ตรงป้อมนี้
ไอ
ตรงป้อมสภ.
ไอหมู่บ้านหมู่บ้านที่เองรับผิดชอบมันอยู่หมู่อะไรนะ
บางปะหันนะครับ พี่เขากำลังถามข้อมูลให้อยู่
หมู่หนึ่งขวัญเมืองเหรอ
Two thousand years later.
วัดค่ายเป็นหมู่หนึ่ง แล้วตรงนี้มันเป็นหมู่ห้ามันก็ต้องอยู่ระหว่างช่วงนี้จนถึงช่วงช่วงตรงนั้น
ได้ได้ขอบคุณมากพี่
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
เออวัดทอง โอเคเดี๋ยวเราไปวัดทองเพราะเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขตหมู่สามเนาะ
ไปกันต่อ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ให้พี่เขามา
ไกลไหมพี่จ๋า
บ้านกำนันน่ะบ้านแม่เขาอยู่อยู่นี่แต่บ้านเขาว่าอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
เนี่ยตรงข้ามอ่ะ เพราะว่าบ้านกำนัน บ้านกำนัน
ทำงานข้ามฝั่ง
ข้ามไปฝั่งโน้นยูเทิร์นใช่ไหม หรือว่ามัน
ต้องไป ยูเทิร์นกลับมา
แล้วแล้วหมู่สามมันคือฝั่งนู้นเลย อ๋อฝั่งนี้ มีสองฝั่ง
อ้าว
ใช่
อ๋อแต่ว่าบ้านกำนันอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อแม่
หากำนันเหรอ
มาหาบ้านใครอะคะ มาหาบ้านใคร
ลูกเขาจะตามหาแม่แต่ว่าต้องไปถามกำนันก่อน
อืม
โทรให้
โอ้เดี๋ยวพี่เขาจะโทรหากำนันให้
ดูทุกวันเลยในเพจอะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นเท่าไหร่
ใครนะลูก ลูก
ลูกเออลูกพี่
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ ออกรายการได้ไหม หรือว่ายังไง อ่าไม่ถ่ายไม่ถ่าย เออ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  นี่มาถามทาง พี่เขาก็เลยจะโทรหากำนันให้ แต่พี่เขาไม่ออกกล้องเขาเขิน <laughs>
เราเราบ้านกำนันอยู่ตรงจุดไหนเนาะ
อ๋อจะพาไป พี่เขาจะพาไปพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่จ๋า
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อไม่ไม่เอาอ่าโอเคพลเมืองดี เอฟ ซี
อะไรครับ
อ่าโอเคโอเค
เนี่ยนะสั่งพันนะ
เขาเขาอยู่บ้านไหมอ่ะกำนัน
พลเมืองดีช่วยแต่ไม่ ไม่สะดวกออกกล้อง
อืม งั้นเราก็ออกกล้องไปสองคน
โอ้โหหมาเห่ากันละนาวเลยครับพี่น้อง
ออกต้อนรับ
ศัตรูอันดับหนึ่งของอีฉัน ระวังนะเมืองไอ หย่อนขาไปอ่ะ <laughs> หมาเห่ากันละนาว น่ะเอ่อกำนันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นเนี่ย
โอเคได้ครับ
เรามาอย่างเป็นมิตร
หล่อนจะเอายังไงกับฉัน แหมกระเพกแล้วก็ยังซ่าอีกนะ
เสียงแหลมมาก
ไม่รู้อะไร
ไม่ <laughs> หืมเงียบเลย
เงียบแล้วอะ
เงียบเลย
เจอไม้ปุ๊บสงบ
เจอด้ามไม้กวาดเลย
แป๊บนึงรอแป๊บ
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
โทษนะครับ โทษนะครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับกำนัน
พ่อสวัสดีครับ
ก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าแม่เขาชื่ออะไร
พ่อกำนันเต้ยอ่ะเอ่อชื่อเต้ยนะครับ
เดี๋ยวรบกวนหน่อยนะคะ
เต้ยถ่ายรายการทำไอ้ตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
ครับ ใครอ่ะ
มีลูกเขาจะตามหาแม่
อืม
ครับผมลูกตอนนี้อายุสามสิบสามปีแล้ว ขอให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย เขาเขาจำชื่อได้อย่างเดียวทีเนี้ย เอ้ย เจอเจอของจริงเข้าจังๆ นี่แหละเนาะชีวิต เธอแวะให้ฉันฉี่ก่อนนะ หลังจากไปตามหาแม่ให้กับพี่บิ๊กมาแล้ว เราก็กลับมาหาพี่บิ๊กอีกครั้งหนึ่งที่ หมู่บ้านตรงนี้นะจ๊ะ ผัวฮะ อ้าว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว <laughs> แม่นามาเปล่า มาใช่ไหมครับ วันนี้ข้างข้างบ้านน่าจะ ล่มหน่อยเนาะ
ล่มแล้วครับ
โอเคครับพี่บิ๊ก คิดว่ามาหาทำไมเนี่ย
ไม่แน่ใจ น่าจะรู้อะไรมาบ้างแล้วหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ รู้อะไรมาบ้างแล้วล่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวรอคุยกันเป็นกิจลักษณะดีกว่านะ
ได้ครับ
โอเค ขอขอเก้าอี้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งอยากให้แม่นางมาร่วมเฟรมด้วยเลย
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวเราจะคุยกันตรงนี้นะจ๊ะ เซตสถานที่ก่อน นี่คือเบื้องหลังเรียวๆหลังเลนส์แห่งความหวังนะจ๊ะ ช่างกล้องเราก็เอาภาพมาเอากล้องมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราตามไปดูน้องไอซ์นะคะ น้องไอซ์กำลังไปเอา อุปกรณ์มา เซตสถานที่ นะจ๊ะ ปัวปัวปัว เอาอะไรจ๊ะ ขากล้องเหรอจ๊ะ
ตั้งกล้องครับ
หาตั้งกล้องเหรอจ๊ะ
แล้วก็กระเป๋ากล้องข้างหน้า
เป่ากล้อง ไหนอะ
ข้างหน้าครับ
ข้างหน้า ปัวปัว ไปเลย นะจ๊ะ แม่สวัสดีจ้า สวัสดีครับ คุ้นๆเหมือนเพิ่งเจอกันไป <laughs> เพิ่งเจอกันไปเมื่อวาน อ้าววันนี้นัดอีกแล้ว ในวันนี้คิดว่าเต้ยมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ ไปคุยกันข้างหลังดีกว่าแม่ ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ
ก็สบายใจดี
สบายใจดี
<chuckles> ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่ ไม่ตื่นเต้น
พี่บิ๊กตื่นเต้นไหม
นิดนึงครับ
เสียงไว้ไง
<laughs>
มีความหวังนิดนึง
มีความหวังนิดนึง
อยากให้ครูใจความหวังอะ
พร้อมไหม ให้สัญญาณ
พร้อมครับ record นะครับสามสองหนึ่ง
โอเค พร้อมนะ แม่พร้อมนะ พี่บิ๊กพร้อมนะ แต่เต้ยยังไม่พร้อม
ขอบคุณมากนะคะ
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะก็ ก็ดีใจแทนเขา เขาอยากมีพี่น้องด้วยจริงๆแล้ว
ลืมไปเลยว่าจะต้องพูดอะไรดีพี่ทีมนั่งอยู่ข้างๆนะ
เยอะอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ปิดจากออกกองแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็จะกลับออฟฟิศแล้วเราจะร้องเพลงนี้กันจ้าเก็บใจไว้ในลิ้นชัก
คงไม่เจอแล้วรักแร้เฮ้ย
กลิ่นเต่ามาเต็มเลยอะ เก็บใจไว้ในลิ้นชั
เฮ้ยข้างหน้าคือวัดอะไรอ่ะฉันไม่เคยมา
กคือมีเชลีรีดีร้องแบบลิขสิทธิ์ บีกีคูรีพูพี เมื่อมีแคลมีเวอร์ แนะนำตัวแบบสไปบาร์บี สวัสดีสวัสดีค่ะและนี่ก็คือเลเกไฮโซปไฮลีกา แล้วเราจะไปหาข้าวกินกันแล้วจ้า แล้วเจอกันใหม่หลังเลนส์แห่งความหวังทริปหน้าเราจะพาไป ดูเบื้องหลังการทำงานเบื้องหลังของความหวังเคสใครรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยวันนี้รีวิวหน่อยทำงานเป็นไงบ้าง
ปลดล็อกนะวันนี้ปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วเหรอ
ใช่ครับเลือกเลือกใช่ใช่จะบอกว่า
กูยังไม่ได้ดูฟุตเลยนะ
พี่ให้พี่กลับไปดูแล้วก็พี่มาติว่าอะไรผมได้เลย
ไอ้
ไม่คิดว่าพี่จะชมเลยเหรอ
ก็ชมได้แล้วก็อยากให้อยากฟังคำติด้วย
อยากฟังคำแนะนำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเค
จะได้ไปปรับใช้พัฒนาต่อไป
แล้วมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองเท่าไหร่สำหรับ performance ของตัวเองวันนี้
แปดสิบ
แปดสิบเลยเหรอ
ครับเพราะเพราะตรงเนี้ยมันมีลมแทรกอะไรด้วยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
สุดยอด
อ่า
อุปสรรคอุปสรรคใช่ไหม
ตัดสินใจไม่ขาด
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค
บางทีมัน เงียบแล้วก็ฟังเสียงชัดบางทีก็มีลมมาแบบ มาเลยแต่ก็เสียงชัดหมดเลย
นี่แหละ โอเค
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันทุกวัน
อุ๊ยอาหาร
ลาไปแล้วและขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
ขอแบบใหม่พัชรีได้ปะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดาได้ดิ
ไม่ได้เดี๋ยวรถอะขับรถอะเดาได้ไง
แม้วันนั้นถูกหวยคุณกระโดดออกจากพวงมาลัยเลยนะคะ ไปแล้วค่ะบายซิงแล้วค่ะบาย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหั วใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่ง รักนี้